แล้วก็คิดว่าเราอ่ะจะสร้างทีมงานของเราให้กลายมาเป็นผู้นำเหมือนคุณสวนีได้ยังไงบ้างคะ
ก็ต้องต้องช่วยเขาผลักดันเขานะคะช่วยเขาให้ประสบความสำเร็จเหมือนเราค่ะ ก็
อ๋อค่ะก็คือหวังว่าเขาจะเป็นเหมือนเราในอนาคตใช่ไหมคะค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้ค่ะอยากให้คุณสวนีนะคะเชิญชวนนะคะผู้ผู้ชมทางบ้านนะคะหรือว่าคนอื่นๆค่ะที่สนใจนะคะอยากมาทำกับบริษัทเลิฟยูนี้ค่ะ
ก็ อยากจะบอกนะคะว่า อย่างตัวดิฉันเองนะคะตอนแรกก็ไม่ตั้งใจว่าจะมาทำเป็นอาชีพอาชีพหลักนะคะแต่พอได้เข้ามาแล้วสินค้าเขาดีจริงแล้วบริษัทเขามั่นคงนะคะก็อยากจะเชิญชวนท่านที่ ที่อยากมีปัญหาเรื่องสุขภาพและอยากมีรายได้เสริมนะคะก็ต้องลองตัดสินใจเข้ามาค่ะแล้วก็จะประสบความสำเร็จเหมือนดิฉันค่ะ
ค่ะงั้นก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณเสาวนีนะคะศรีอุดมมากๆเลยนะคะที่คอยให้คำแนะนำนะคะเผื่อว่ามีบางท่านนะคะสนใจอยากจะทำธุรกิจกับบริษัทเลิฟยูพอได้คำแนะนำดีๆแบบนี้นะคะเผื่อมีโอกาสเขาจะได้เข้ามาร่วมกับบริษัทเลิฟยูนั่นเองค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะนุกก็ได้มายืนอยู่กับท่านผู้นำอีกหนึ่งท่านนะคะนั่นก็คือคุณสุภาพรสุวรรณเพ็งนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะต้องขอถามคุณสุภาพรนะคะว่า คิดยังไงแล้วก็ทำยังไงถึงได้มาเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทเลิฟยูคะ
อ๋อ ตอนแรกก็รู้จักสมุนไพรคุณหมอมานานแล้วนะคะ ก็ศรัทธาในสมุนไพรคุณหมอ แล้วก็ตัวเองมีปัญหาสุขภาพด้วย แล้วแล้วแล้วดื่มแล้วก็ดีค่ะสุขภาพดี แล้วก็ อยากจะเอ่อพอดื่มดีแล้วก็อยากชวน คนที่เรารู้จักอะค่ะ มาดื่มเหมือนเราอย่างนี้ค่ะ
ค่ะแล้วก็ได้เข้ามาทำงานกับบริษัทเลิฟยูนี่นานแค่ไหนคะแล้วตอนนี้มีรายได้เท่าไหร่แล้วคะ
อ๋อ ก็เข้ามาในเลิฟยูก็ได้ เจ็ดเดือนแล้วค่ะ ก็มีรายได้ก็ หกหมื่นถึงหนึ่งแสนต่อเดือนค่ะ
ถือว่าเยอะมากเลยนะคะค่ะแล้วก็อยากทราบว่า คุณชอบอะไรในบริษัทเลิฟยูบ้างคะชอบอะไรตรงไหนบ้างเอ่ย
อันดับแรกก็คือชอบในบริษัทเลิฟยูก็คือ เข้ามานี่ก็คือชอบเรื่องสมุนไพรก่อนนะคะ แล้วทีนี้ก็ศรัทธาสมุนไพรมาก แล้วก็ ศรัทธา ท่านประธานค่ะ ทั้ง คุณทิติรัตน์ด้วยค่ะ แล้วก็พอมาอยู่ในบริษัทเลิฟยูมีมีความอบอุ่นมาก มาเจอเพื่อนร่วมงานที่ เข้ามาแล้วอบอุ่นเลยค่ะ มีความรักใคร่กันดีช่วยเหลือกันดีค่ะ
ก็คือ ก็คือสินค้าดีแล้วนะคะยังอบอุ่นอีกด้วยเนาะค่ะแล้วก็เป้าหมายในปีนี้นะคะคุณคิดว่า วางแผนไว้ยังไงแล้วคิดว่าจะมีรายได้ปีนี้สักเท่าไหร่ดีคะ
ต่อไป ก็คิดว่าอยากจะมีรายได้เพิ่มขึ้นอาจจากแสนก็คือเป็นสองแสนอะไรขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
อ๋อค่ะแล้วก็ปัจจุบันค่ะมีทีมงานที่อยู่ใต้สายงานกี่คนคะ
ใต้สายงาน ก็มีมีมีเยอะค่ะก็มีหลายร้อยนะคะที่ใต้สายงานแต่ที่ประสบความสำเร็จตอนนี้ก็มีอยู่ห้าห้าคนค่ะ
อ๋อค่ะแล้วก็มีวิธีการดูแลทีมงานยังไงบ้างคะ
ก็ดูแลก็เราก็ให้ความช่วยเหลือเรื่องเอ่อ เรื่องเรื่องสมุนไพรแนะนำช่วยแนะนำให้สายงานแล้วก็ ชวนสายงานเข้ามาอบรมที่บริษัทอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ๋อค่ะแล้วก็อยากทราบว่านะคะคุณสุภาพรนะคะจะทำยังไงคะให้ทีมงานของเราเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้นำเหมือนที่เราเป็นในวันนี้คะ
อยากจะให้มีความขยันเพิ่มมากขึ้นแล้วก็อดทน แล้วก็ศรัทธาในตัวสมุนไพร แล้วก็อยากให้เขามี มีมีมานะเพิ่มเพิ่มขึ้นอ่ะจะได้ประสบความสำเร็จเหมือนเราค่ะ
อ๋อค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะอยากจะให้คุณพี่นะคะสุภาพรนะคะเชิญชวนนะคะผู้ชมทางบ้านนะคะหรือว่าใครๆอีกหลายคนค่ะที่อยากมาเป็นส่วนหนึ่งกับบริษัทเลิฟยูค่ะ
ค่ะ มาเถอะค่ะมาลองดื่มสมุนไพรของคุณหมอณรงค์ดูนะคะแล้วสุขภาพคุณจะดีแล้วก็ มีรายได้ที่ดีแล้วก็มีเพื่อนที่ดีด้วยค่ะ แล้วก็ อาจจะ มีความ มีความสุขมากขึ้นนะคะ
อ๋อค่ะก็คืออยากให้ทุกคนมีรายได้ที่ดีขึ้นแล้วก็มีความสุขเหมือนที่เราเป็นในวันนี้นะคะค่ะต้องขอขอบคุณนะคะคุณสุภาพรสุวรรณเพ่งมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะนุชก็ได้มายืนอยู่กับท่านผู้นำนะคะที่ถือว่าเป็นผู้ประสบความสำเร็จในวันนี้อีกหนึ่งท่านค่ะนั่นก็คือคุณสุกัญญาแซ่ตันนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ คุณสุกัญญาคะก่อนอื่นนะคะนุชขอถามก่อนเลยนะคะว่าได้เข้ามาทำงานกับบริษัทเลิฟยูนี้ได้ยังไงคะ
อ๋อมีพวกกันแนะนำค่ะ แนะนำให้มาทำว่ายาตัวนี้ดีจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะจริงเลอะก็เลยเอ้าลองดูก็ทานเองก่อนค่ะ อ่าเป็นใบเกณฑ์ทานเองก่อนแล้วหายก็ก็เลยมาสมัครสมัครทำ
แล้วก็เข้ามาทำงานกับบริษัทเลิฟยูนี้นานแค่ไหนแล้วคะแล้วตอนนี้มีรายได้เท่าไหร่คะ
ห้าเดือนเองค่ะ ห้าเดือนรายได้ก็เดือนหมื่นกว่าบาทค่ะ
ตั้งแต่ทำงานกับบริษัทเลิฟยูเนี่ยชอบอะไรในบริษัทนี้บ้างคะ
เป็นกันเองค่ะ
เป็นกันเองนะคะแล้วก็อบอุ่นด้วยไหม
ค่ะอบอุ่นค่ะ
อบอุ่นด้วยนะคะค่ะแล้วก็ในปีนี้นะคะคุณมีเป้าหมายอะไรบ้างคะที่จะทำให้รายได้ของคุณเพิ่มขึ้นจากปีต่อๆที่คุณได้ทำมา
ก็สมาชิกใหม่ก็มีช่องทาง ที่จะดีขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันนะคะมีทีมงานที่เป็น ที่อยู่ใต้สายงานเนี่ยกี่คนคะ
ประมาณห้าคนค่ะที่ซื้อทานเองซื้อทานไม่ได้ไม่ได้ขายก็เยอะแต่ที่ว่าซื้อที่ว่าสมัครแล้วก็ทำงานประมาณห้าคนค่ะ
มีวิธีการดูแลทีมงานที่อยู่ภายใต้สายงานเรายังไงบ้างคะ
อ๋อก็จะคอยติดต่อเขาตลอดละค่ะติดต่อถามวันสองวันก็จะโทรถามว่าเป็นยังไงมั่งอะไรอย่างเงี้ย
ปีนี้ตั้งเป้าไหมคะว่าทีมงานของเราเนี่ยจะได้เป็นผู้นำเหมือนอย่างเรากี่คนคะ
ยังไม่ได้ตั้งเป้าอะไรเลย <laughs> ยังไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะอยากให้คุณสุกัญญานะคะเชิญชวนนะคะผู้ผู้ชมทางบ้านนะคะหรือว่าใครๆอีกหลายคนค่ะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับบริษัทเลิฟยูค่ะ
ค่ะคิดอยู่แล้วค่ะเพราะคนตอนนี้ก็ ก็ก็เยอะค่ะเพราะว่า อ่าสายทีมงานอื่นก็จะมาหาเราเยอะค่ะตอนนี้ค่ะ
ค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณสุกัญญาแซ่ตันมากเลยนะคะที่วันนี้มาให้คำแนะนำดีๆนะคะกับพวกเราค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะหนูก็ได้มายืนอยู่นะคะกับท่านผู้นำอีกหนึ่งท่านนะคะที่ได้ประสบความสำเร็จในวันนี้นะคะนั่นก็คือคุณสมพงษ์วงคำจันทร์นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ คุณสมพงษ์คะก่อนอื่นหนูขอถามก่อนเลยนะคะว่าได้เข้ามารู้จักกับบริษัทเลิฟยูนี้ได้ยังไงคะ
ครับก็สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นที่ได้รู้จักกับบริษัทเลิฟยูประเทศไทยเนี่ยก็เพราะการแนะนำจากอาจารย์คงคิดทยราช แล้วก็คุณชิดชนก คุณชิดชนกนะครับ เป็นผู้แนะนำ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ได้มาทำงานกับบริษัทเลิฟยูนี้นานแค่ไหนแล้วคะแล้วตอนนี้มีรายได้ เท่าไหร่แล้วคะ
ก็เพิ่งครบปีที่สองปีนี้ครับที่ได้เข้ามาอยู่ที่บริษัทเลิฟยูนะครับแต่สมัครไว้ ประมาณหกเดือนถึงได้เข้ามาทำจริงๆจังๆนะครับ
ค่ะแล้วก็ตั้งแต่อยู่บริษัทเลิฟยูมานะคะชอบอะไรในบริษัทนี้บ้างคะชอบอะไรตรงไหน
คือน้ำจิตน้ำใจ ชาวสมาชิกเลิฟยูให้ซึ่งกันและกันนะครับเป็นเป็นมิตรภาพให้ซึ่งกันและกันนะครับโดยเฉพาะผู้บริหารแล้วก็สมาชิกแล้วก็ท่านประธานแล้วก็กรรมการผู้จัดการครับ
มีแต่ความอบอุ่นนะคะค่ะแล้วก็อยากทราบว่านะคะเป้าหมายในปีนี้วางแผนยังไงบ้างคะแล้วก็คิดว่าจะคว้ารายได้ในปีนี้สักเท่าไหร่ดีเอ่ย
เรื่องวางแผนนี้เราก็ก่อนอื่นนี่อยากจะให้ สมาชิกของเราเป็นผู้นำแล้วก็ให้มีรายได้ขึ้นมาก่อนนะครับจะช่วยทีมงานในทีมงานของเราให้สำเร็จทุกคนนะครับแล้วก็จากนั้นเราถึงจะมีรายได้ของเรานะครับในความคิดของผมอยู่มาปีหนึ่งเนี่ยผมได้รถปาเจโร่ป้ายแดงหนึ่งคันนะครับ แล้วก็ ปีหน้าเนี้ย นอกจากเราจะสร้างผู้นำในทีมงานแล้วเราก็คิดว่ามอง บ้านเดี่ยวไว้สักหนึ่งหลังครับ
ค่ะโหมองบ้านเดี่ยวเลยนะคะแต่คิดว่าคงทำได้แน่นอนเลยค่ะเพราะว่าเก่งๆแบบนี้นะคะค่ะอยากทราบว่าปัจจุบันนะคะมีทีมงานที่อยู่ใต้สายงานของเราเนี่ยกี่คนคะ
ทั้งหมดนี้ของเราเกือบ หกพัน คนแล้วนะครับ สายงานที่ เราได้สร้างกันขึ้นมานะครับโดยมีน้องๆที่อยู่ทำงานร่วมกันแล้วก็ ทางภาคใต้แล้วก็ทางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคอีสานและในเขตกรุงเทพมหานครนะครับร่วมกันตอนนี้กำลังสร้างทีมงานอยากจะให้หลายๆท่านขึ้นมาเป็นผู้นำ แล้วก็สำเร็จในในในเลิฟยูนะครับ
อ๋อค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะมีวิธีการดูแลทีมงานของตัวเองยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็ลงไปช่วยทีมงานเราเองนี่ก็ดำเนินรายการแล้วก็จะมีการ ไปสัมภาษณ์ผู้ที่เคยป่วยแล้วก็ผู้ที่ดื่มสมุนไพรจีนหัวลักเซียมแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็นำไปออกอากาศนะครับช่วยทีมงานครับ
แล้วก็อยากรู้ว่านะคะปีนี้มีการตั้งเป้าไหมว่าทีมงานของเราที่อยู่ใต้สายงานเราเนี่ยจะขึ้นมาเป็นผู้นำเหมือนอย่างเราในวันนี้ได้
ครับตอนนี้ก็ ช่วยกันอยู่ประมาณ สิบกว่าท่านครับ สิบกว่าท่านเพราะว่าในสิบกว่าท่านนี้ เป็นเป็นผู้นำอยู่ขณะนี้ครับแล้วก็สายงานกำลัง ไปได้สวยแล้วก็ไปได้ดีแล้วก็มีการจัดประชุมกันบ่อยครั้งมีตติ้งกัน แล้วก็ทำให้เข้าใจในเรื่องของสายงานนะครับขยายสายงานช่วยกันครับ
แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะอยากให้คุณสมพงษ์ค่ะเชิญชวนนะคะผู้ชมทางบ้านหรือว่าใครหลายๆคนนะคะที่อยากเข้ามาทำธุรกิจกับบริษัทเลิฟยูค่ะ
ครับหลายท่านที่ ชมอยู่ขณะนี้นะครับก็ก่อนอื่นเรื่องของสุขภาพนะครับผมเองก็ มีปัญหาเรื่องสุขภาพในการเจอพบอุบัติเหตุของตัวเองนะครับจากนั้นได้ดื่มสมุนไพรจีนฮุลักเซียมแล้ว เราทราบว่าสมุนไพรจีนเนี่ยตัวนี้เนี่ย ดีสำหรับเราแล้วก็ได้สุขภาพจากนั้นเราก็ไปศึกษาเรื่องแผนของรายได้นะครับ พอทำไปสักระยะในการเข้าใจว่ามันได้ยังไงทีนี้ก็เลย มีรายได้เกิดขึ้นก็เลยอยากจะเชิญชวนของทุกๆท่านนะครับที่ชมอยู่ขณะนี้ เข้ามาเรียนรู้ในเรื่องแผนของรายได้แล้วก็มาเรียนรู้เรื่องของสมุนไพรที่ให้สุขภาพกับเรานะครับ จากนั้น เราก็จะสำเร็จเองนะครับ
ค่ะนี่นุชแอบเห็นว่าได้ข่าวว่าได้รถด้วยใช่ไหมคะหนูเห็นได้ป้ายกุญแจมาด้วยนะคะทำยากไหมคะกว่าจะได้มา รถคันนี้
เหนื่อยครับ เหนื่อยมาก ในการต่อสู้นี่เหนื่อยมาก
พูดทั้งประทับใจเลยเนาะน้ำตาจะไหลค่ะงั้นต้องขอขอบคุณนะคะคุณสมพงษ์วงคำจันทร์มากเลยนะคะที่วันนี้นะคะมาให้คำแนะนำดีๆนะคะเผื่อว่านะคะผู้ชมทางบ้านนะคะหรือว่าใครหลายๆคนนะคะอยากได้รถเหมือนคุณสมพงษ์นะคะค่ะต้องขอขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับท่านผู้ชมนั่นก็คือแนวคิดของผู้ที่ประสบความสำเร็จและขึ้นรับรางวัลเกียรติยศในวันนี้นะครับเรียกว่าแต่ละคนประสบความสำเร็จกับบริษัทบริษัทแห่งนี้เพียงแค่ระยะเวลาไม่กี่ปีเท่านั้นนะครับในการเริ่มเข้ามาทำธุรกิจกับบริษัทแห่งนี้นะครับสำหรับรายการตลาดวิเคราะห์ในสัปดาห์นี้ผมและทีมงานต้องขอลาไปก่อน ส่วนสัปดาห์หน้าผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับบริษัทไหนนั้นรอติดตามชมกันในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ